ตื้อตื้อตื้อ E I E I O ตื้อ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  ตื้อตื้อ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย อุ้ยข้างนอกฝนกำลังจะตกแล้วนะคะทุกคนค่ะ น่ากลัวมาก แสนดีตัดผมใช่แล้ว ผมยาวแล้วแหละ แสนดีตัดผมหน้าม้าค่ะ ม้าเอียง <laughs> ม้าเท แสนดีตัดม้าเท นี่ไงบ๊อบเทเนี่ย นี่เทมาข้างๆเลย โอ้เหรอคะ ไปไหนคะ แสนดีจะไปไหนบอกพี่ๆสิ แสนดีจะไปนอนแล้วนะ ใกล้จะได้ออก ใกล้จะได้นอนแล้วนะ <laughs> เอ้า ใกล้จะได้นอนแล้วนะหึ อ่ะ เอ้า เจ็บ สวัสดีค่ะ สวัสดีแสนดีนะคะ พี่ๆสวัสดีแสนดี สวัสดีค่ะ แสนดีก็สวัสดีนะคะ แสนดีก็สวัสดีพี่ๆนะคะ โอ้ Hi Hi everyone Hi everyone My name is Sandy สวัสดีนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปเล่นแผ่นเสียงของแสนดีได้แล้วนะคะ
หิว
ป้ากินอะไรอ่ะ ป้ากินอะไรอ่ะ
ซาลาเปากับน้ำเต้าหู้
อ่า เมนูคลีนคลีน
เป็นดีคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แว่นตามาสองอันพับแตกจะได้ไม่เสียดาย
จ้า
อาจารย์
ขอไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ตามมานะคะคุณ
ได้เลย เดี๋ยวตามไปค่ะ
บ๊ายบายนะคะ โอ้สนใจอะไรในตู้โอ้อยากได้ในตู้
อ๋อ
โอ
มัน้คืออะไรคะ
เห็นป้าแล้วโอ้ย
พรุ่งนี้แม่มีงานที่อ่างทองนะ
เห็นอะไรในตู้
มาเจอกันที่วัดชัยโยอ่างทองนะคะ
โอ้ดูเดินเดินใส่ตู้
สองทุ่มนะคะ งานเอ่อของดีนะคะ ของดี <laughs> งานของดี ที่วัดชัยโยอ่างทองนะคะ พรุ่งนี้ มาแสนดีมาทางนี้ลูก กำลังสนใจ ช่วงนี้คือแบบว่า คานเก่งมาก ปีนเก่งมาก ใครใครชอบปีนคะ วันนี้ปีนบันไดแล้วนะแสนดีอะ แสนดีเขาปีนบันไดแล้วนะพี่พี่ advance มากเลย อ๋อ พ่อปิดไปแล้วเหรอคะ ตื้อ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  แล้วโทรศัพท์หนูอยู่ไหนคะลูก สวัสดีนะคะ นี่ไงคุณแม่ด้วย เอ๋ อ๋ออยากดูข้างในเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มีอะไรให้หนูลือได้บ้างคะ ตื้อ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  หืม แป๊บนึงนะทุกคน โตไวใช่ วันนี้เขาปีนบันไดอ่ะแล้วเขาก็แบบปีนทีละขั้นทีละขั้น จะเอาเหรอคะจะเอาอะไรลูก เล่นไม่ได้อันนี้มันคือไฟนะคะ มันคือไฟนี่อันนี้ ว้าว วัน จู โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
อืม
โทรศัพท์แสนดีอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะไม่อยู่ตรงนี้
นี่ไงโทรศัพท์แสนดีที่อยู่ตรงนี้อยู่ไหน
เอารีโมทไปก่อนไหม
รีโมทแสนดีอยู่ไหนคะ เออแสนดีมีรีโมทของตัวเองด้วยนะพี่ๆนี่ไง แสนดีมีรีโมทส่วนตัวนะคะ <laughs> กดช่องอะไรดีคะลูก ฮะ กดช่องอะไรดี สวัสดีค่ะแสนดีจะขึ้นนอนแล้วค่ะใกล้แล้ว ใกล้จะเข้านอนแล้ว อือฮึอ๋อรู้ได้ไงว่ากดทีวีนั่นน่ะ พ่อ เนี่ยเขาหันไปที่ทีวี <laughs> โอเคโอเค โอ้โหมันสูงมากเลยค่ะ <laughs> กดทีวี กดฝั่งนั้นเหรอ ใช่ไหมคะ อ่ะขอดูช่อง เอ่อช่องสามสิบสามหน่อยค่ะ ช่องสามสิบเอ็ด มีไหม หรือว่าเอาเป็นช่องเอ่อยี่สิบสาม อืม ค่ะ กดอ้าวกินซะแล้ว อืม <laughs> หน้าเหมือนจุนพ่อมากเลยใช่ไหมคะ คุณปู่เมื่อกี้ไปบ้านคุณปู่มาแล้วไปหาคุณปู่มาแล้วไปกินไปกินเนื้อทอดกันมา วันนี้ฝนจะตกแล้ว พรุ่งนี้ใครอยู่อ่างทองมาเจอแม่ได้นะคะพรุ่งนี้แม่ไปงานที่วัดชัยโยนะคะสองทุ่มนะ วัดชัยโยจังหวัดอ่างทอง บ๊ายบายพี่โซมานะคะ <laughs> อะไรเหรอ <laughs> แสนดีเห็นอะไร
มันมีใครมันมีใคร
เฮ้ยมี อ๋อมีรถ อ๋อมีกระรอกที่รัก
อืม
มีกระรอก ไหนวิกเตอร์มาเปล่าแสนดี วิกเตอร์มาไหมคะ ฮะ พี่วิกเตอร์มาหาหนูไหม <laughs> สิบเดือนแล้วค่ะ อีกสองเดือนก็จะขวบแล้วไวมากเลย ที่วัดชโยพรุ่งนี้มีงานเอ่อเป็นงานโอท็อปนะคะ พรุ่งนี้เป็นงานโอท็อป ฟันหักไหมเนี่ย เป็นรีโมทยางค่ะเป็นยาง <laughs> อืม อืมกระดึบกระดึบ ผมดำมากใช่ ผมหน้าเยอะมาก <laughs> อ้าว โอ้โห กินลึกมากเลยลูก เดี๋ยวก็อ้วก มามาเดินมาลูก อือหือ ช่วงนี้กำลังคันฟันค่ะ ช่วงนี้แบบเขากัดฟันดังกึดกึดกึดเพราะว่าเอ่อฟันข้างบนโผล่มาแล้วนะคะฟันข้างล่างนี่คือโผล่มาเต็มที่แล้วเหลือ ฟันข้างบนนี่กำลังแบบขาวๆมาแล้ว กัดฟันแบบ เสียวฟันเลยอะดังกึดกึดกึด ตื้อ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  ชอบอะไรคะ ชอบอะไรอะ
ขน
อ๋อชอบขนเหรอ
ขนขา
ขนขาพ่อเหรอ
อืม
โอ้ ขนขาพ่อเป็นไงคะ บายบาย บายบาย ฮะ เอาอะไรคะ มีนกอยู่หน้าบ้านเราไหมคะลูก หึ มีนกอยู่หน้าบ้านเราไหม หึ อืมเริ่มง่วงแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะพาขึ้นไปข้างบนแล้ว เริ่มง่วงแล้วค่ะ เริ่มจะง่วงแล้ว ตื้อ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  จ๋าไปเลยไหมไปเลยไหมคะ ไปเลยไหมคะ จ้ะไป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 แล้วนะคะบ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบายอูไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะง่วงไปไปไปบ๊ายบายค่ะไปลงไลฟ์แล้วนะคะ Good night.